ก่อนจะไปชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้น้องขิงด้วยนะครับ ฝากติดตาม เฟซบุ๊ก ด้วยนะครับ
One, two, three, come on!
วันนี้น้องขิงมาปิ๊กนิคที่หมู่บ้านอาเซียนครับ สวนอาเซียนอยู่ในพุทธมณฑลนะครับ สวนนี้เปิดเมื่อปี สองห้าห้าแปด เพื่อเฉลิมฉลองการก่อตั้งกลุ่มอาเซียน เป็นส่วนหนึ่งของพุทธมณฑลร่มรื่นมากเลยครับ จำลองสัญลักษณ์ของประเทศต่างๆ ในประเทศอาเซียน ก่อนจะไปนั่งปิ๊กนิคกินข้าว เราไปชมกันก่อนนะครับ ขอเริ่มที่ของประเทศไทยก่อนเลยครับ เป็นองค์พระปฐมเจดีย์จำลอง เป็นเจดีย์ของศาสนาพุทธที่ใหญ่ที่สุดในโลก และอยู่จังหวัดเดียวกันกับพุทธมณฑลด้วยครับ เดินมาต่อที่ประเทศลาวครับ พระธาตุหลวงเวียงจันทร์ครับ ของพม่าจำลองเจดีย์ชเวซิกอง ที่ตั้งอยู่ที่เมืองพุกามครับ กัมพูชาผิดหวังมากครับ ไม่มีอะไรเลยมีแต่รูปที่บอร์ด ไปหาดูชาติอื่นต่อครับ มาเลเซียก็ไม่มีอะไรเหมือนกันครับ มีแต่รูปที่บอร์ด แต่สวนเขาก็ทำสวยนะครับ เดินมาเจอฟิลิปปินส์ครับ มีแต่สวนและบอร์ดเช่นกัน อินโดนีเซียจำลองบุโดพุทโธครับ เป็นเจดีย์ทางศาสนาพุทธในประเทศอินโดครับ เวียดนามก็ยังไม่มีอะไรครับ คุณแม่คิดว่าการติดตั้งคงจะขาดตอน เนื่องจากตอนน้ำท่วมใหญ่ครับ
ตัวอะไรนะ เมอร์ไลออนเหรอ
มาเจอสิงคโปร์ครับ เมอร์ไลออน น้องขิงจะปักหลักปิ๊กนิคตรงนี้แหละครับ วิวดี วันนี้น้องขิงมาปิ๊กนิคที่หมู่บ้านอาเซียนครับ เอาอาหารมาหลายอย่างครับ มีส้มตำ น้ำตก ไก่ทอดข้าวเหนียวครับ อิ่มแล้วครับ บรรยากาศดีมาก ว่างๆ เพื่อนๆลองให้คุณพ่อคุณแม่พามานะครับ ตอนแรกน้องขิงคิดว่าจะขี่จักรยาน แต่ว่ามันมืดเกินไปแล้ว เลยว่าจะขี่วันหลัง สำหรับวันนี้ bye bye ครับ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้น้องขิงด้วยนะครับ ขอบคุณครับ